โอเค นี่คือเกม ขับรถไฟครับ ช่วงนี้เป็นกระแส ผมก็เลยมาเล่น จริงๆอัดไว้แล้วนะ แต่ไฟล์หาย ไฟล์เสียงหายไปอีกแล้ว เบื่อมากเลยฮะ เอาทองคำมาขายนะฮะ นี้ห้าสิบ ผมมีอยู่แล้วยี่สิบนะครับ ก็เป็นเจ็ดสิบบาท แล้วเราก็ไปซื้อที่ ซื้ออะไรเอ่ย อ๋อ ซื้อก้อนถ่านนะฮะ ซื้อก้อน เอออ๋อ ซื้ออย่างนี้ โอเค เราซื้อมากกว่าคำแนะนำได้นะฮะ คำแนะนำแค่ซื้อแค่หนึ่งนำแค่ซื้อแค่หนึ่ง แต่ว่าเราซื้อถึงสาม เดี๋ยวก่อน อ่ะ นี่ อ่า ยังไงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โต อ๋อ โอเค กดโต โอเค โอเค เดี๋ยวฮะ ใต้ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ขี้โกงอ่ะ อันนั้นตะของผมอ่ะ เดี๋ยวฮะ มัน โอ้ ไปดีกว่า ร้านนี้มีแต่อะไรขี้โกง ดีหน่อย อันนี้มันไปตามรางเลยนะฮะ หมู่บ้านไฟไหม้ ไม่ใช่หมู่บ้าน บ้านไฟไหม้ เฮ้ย เสียงดีอยู่นะ แต่ผมไปดูมาละ รู้สึกว่าที่แถวแถวแวมไพร์นะฮะ หรือมนุษย์หมาป่าเนี่ยจะมีเพลง ซึ่งอาจจะต้องปิดนะ ไม่ปิดก็ไม่ได้ นี่คือ คืออะไรครับ ขวานเนี่ยนะ ไม่ใช่พลั่ว เอาพลั่วมาตีซอมบี้ อ่ะ คงต้องปิดเพลงไปเลยนะครับ เพราะ เพราะเพลงเยอะมาก เยอะไปไหน โอเค เจอบ้าน เราเบรกก่อนได้ไหม เบรก เบรก speed ลงสักนิดหนึ่ง โอ้โห โอ้ ทาน ทานหมดเร็วมาก อ๋อ จอดไม่ตรงที่อีก อันนี้ไม่มีเบรกมือให้ปวดหัวฮะ โอเค ลงไป มี ตรงนี้ต้องเอามาขายเหรอ ขายตัวเองได้ไหมเนี่ย ขายพลั่ว ขายพลั่วไม่ได้ครับ ไม่ขายก็ได้ เอาใช้ตีได้ใช่ไหม ใช้ตียังไงเอ่ย อ๋อโห สแปมฮะ สแปมแล้วก็ตี โอเคเราหาบ้านก่อน ซอมบี้เกมนี้เดินเร็วมาก ทุบเลย ติดพื้นไปเลย ทุบ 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 โอเค อ๋อเก็บซอมบี้ได้ มีอีกไหมเอ่ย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  มันวิ่งยากเหลือเกินมันวิ่งไม่ได้เหรอเออ ข้างในอะ <laughs> ข้างในอีกสองสามตัวเลยเหรอ เข้ามา ออกมาเออนั่นเอ้ยอย่ากัดอย่ากัด อย่ากัด อย่ากัดครับอย่าให้มันกัดเออโอเค ผมอาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งให้เลือดมันเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเรา <laughs> ซอมบี้ล้ม อย่านะอย่าเพิ่งออกมานะ <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้ถึงกับหงายหลังครับ เอ้าไม่รอดแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ซอมบี้ ไปแล้วเหรอ <laughs> แล้วทำไมตรงนี้ดูเลือดไม่ได้อะ โอเคใช้วิธีนี้นะฮะ มืดแล้วครับผมจำได้ว่าถ้ามืดปุ๊บเนี่ยมันอันตรายเราต้องรีบไป มันจะมีใครนี่แหละอยู่แถวนี้ ไม่มนุษย์หมาป่าก็แวมไพร์รีบเดินหน่อยเดินอย่างเอื้อระเหย ไปครับไปครับ ไปครับ มีใครมาใช่ไหมดีมากดีมากเดี๋ยวหนึ่งหมื่นเมตรโอ้ยหนึ่งหมื่นเมตรนะฮะมันจะมีที่ ที่แบบเขาเรียกว่าเป็นจุดเซฟนะฮะ อ้าวสโอ้ เพลิงหมดดีนะที่ไปเก็บของมันจะเมื่อกี้ เผาไปเลยและ what ดิ ลูกปั้นล่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวครับซอมบี้ตกอยู่ข้างล่างไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับมันคือเชื้อเพลิงอย่างดี โอ้ยมืดเร็วมืด ไปสิไปสิรออะไรล่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมเลือดลด ตายแล้ว ไม่นะหมดอีกแล้ว หมดอีกแล้วครับ ต้องรีบเติม ต้องรีบเติม โอเคไปไปสิไปต่อไปต่อไปต่อ เจ๊รถไฟหยุด มนุษย์หมาป่าติดบั๊กหรือไง ไม่รู้แหละไปก่อน โอ้ยแก๊สหมดอีกแล้วแก๊สหมดบ่อยมาก แทนที่จะได้เอาไป ไปขาย ว้า มาซอมบี้มา มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อย่าอย่าอย่าอุ้ยมนุษย์หมาป่านะฮะ เอ้ย โอ้โห เกม เดี๋ยวนะ เราจะเอาทองขอทองไปขายนะฮะ ด้านไหน เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกัน ห้าสิบ นี่เงินมาห้าสิบ เราเอาอันนี้ มาซื้ออันนี้ คบเพลิงสิบบาท เออ ตอนกลางคืนมันน่ากลัว แต่เรา แต่เราน่าจะ เอาเอามาก็ได้เงินมันเหลือ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไง เดี๋ยวนะ ถ้าเอาเก็บอย่างนี้ได้ไหม <laughs> มันไม่ไหม้แล้วนะ อย่านะฮะ อย่านะ อย่านะ อย่ากิ้งนะ โอเค มา มีของอยู่สี่อย่าง อ่า อันนี้คือคบเพลิง แล้วก็เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง อีกอันนึงอะ เฮ้ย อีกอัน เออ มาเก็บมา แล้วเราก็ไปเลยนะฮะ ออกเดินทางกันได้ ปัญหาคือสปีดมันแค่นี้ไง มันเลยช้า ช้ามาก ช้า ช้าไม่ไหว โอเค แวะบ้าน เดี๋ยวเจอปัญหาเหมือนรอบที่แล้ว สปีดตกลงมัน หกสิบห้า หรือ หกสิบสี่ กันแน่ ไม่เข้าใจ ไม่มีบ้านเลยอะ ขับเข้าไปใกล้ๆแล้วกันเผื่อมันมืด มืดกระทันหัน แบบเมื่อกี้ ควรแวะดีไหม ไม่ควรแวะ ไปสิครับ รออะไรอยู่ อย่าอย่าอย่า เฮ้ย ตี ตีสิ ตี ตีเร็วเร็วเร็วกดเลือด เลือดเราจะหมด เร็วเร็วเร็ว เออ อุ้ย อุ้ย เกือบครับ ผมแวะหมู่บ้านไหนไม่ได้ทั้งคืนเลยนะเนี่ย อืม ซอมบี้ โหดร้ายจริงๆ โอเค โอเค ตรงนี้นะคะ มันจะมีป้อมปืนยิงเอง ดีมาก ขอบคุณมาก มืดไหม มืดพอดีไหม โอ้ย มืดพอดีเลยมาถึง โอเค จอดเลยครับ จอด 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 อยู่นิ่งๆ นั่นแหละ นี่ เป็นของที่ ดีมากฮะ เราทำการเก็บมาเลย ส่วนมนุษย์หมาป่าโดนป้อมปืน สอยเป็นที่เรียบร้อย ม้า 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 ม้าเพียบเลยฮะ ม้า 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 เราตีม้าได้ไหม <laughs> อยากลองตีม้าดู ม้า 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 ต้อนไปที่มุมก่อน อ่าฮะ ไปไหนไม่ได้ ไป ม้าอยู่ไหน ม้าอยู่ไหนเนี่ย ม้าหาย ม้าหาย ม้าหายไปไหน อ๋อ <laughs> มนุษย์หมาป่า โธ่ หมาป่าเท่าไหร่ ยี่สิบ โอ้ แสดงว่าฝั่งนี้ข้างนอกมีม้า ม้าอย่าไปไหนนะม้า ม้า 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 ม้าวิ่งครับ เออ นี่ นี่ม้า ม้า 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 ม้าเพียบเลย ม้า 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 ต้อนเข้าไปข้างใน ต้อนเขาเข้าไปข้างใน อุ้ยม้าเพียบเลยครับแถวนี้ มันเสียเวลาวิ่งไล่จับม้าเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมต้องอ้อมให้เขาติดมุมก่อน ใช่ไหมคุณม้า มาแล้วนะ วิ่งหนีเข้าไปในข้างในซะ อย่า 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 วิ่งเข้าไปข้างในซะ เออ ติดตรงนั้นก็ได้นะ <laughs> เออ นั่นแหละ คุณม้าครับ ขอโทษนะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่า เราต้องใช้ ไม่ อืม ไหนดูซิคุณม้าราคาดีไหม คุณม้าเท่าไหร่ ม้าขายไม่ได้เหรอ โอ้ เสียดายอะ ม้าขายไม่ได้ฮะ ตอบสิ เนี่ยม้าขายไม่ได้อะ โอ้ เจ้าม้า แก แต่แกเป็นอันนี้เราให้เราได้อยู่นะฮะ เชื้อเพลิง ไหนดูซิเพิ่มมาเท่าไหร่ม้า ถ้าเป็นม้า เออ เฮ้ย เดี๋ยว เราขี่ได้เหรอ มันไม่เดินครับ มันคงไม่เดินแล้วแหละ โอ้ เพิ่มมานิดเดียวเอง โอ้ย จับม้าไม่มีประโยชน์ครับ อยากแวะบ้านนะ แต่กลัวมืดไง โอ้โห โอ้ไม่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  อันนี้เขายิงตามเราอยู่นะฮะ ต้องอย่าให้เขาตามทัน ต้องอย่าให้เขาตามทัน โอเค อยู่ตรงนู้น ได้ละ แต่ว่า ตายแล้ว ไม่นะ ไม่นะ รถไฟของเรา เออ หยุดไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวฮะ ผมหาอะไรขายได้บ้าง อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อันนี้ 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 ลักเข้ามาไม่ได้ โอ้ มนุษย์หมาป่ามาเลย ไม่กลัว ไหนไหนไหน อยู่ไหน สปอนมาเลย ไม่มีเข็มไมล์บอกระยะทางนะฮะ ไม่ใช่เข็มไมล์ ไม่เหมือนเกม Anarchy Trip อะ เกม Anarchy Trip มันมีบอกไง ต้องคอยหันหน้าหันหลังนะฮะ เฮ้ย มันหลุดเอง อุ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลือด อย่าหมด อย่าหมด โอเคครับ ได้อยู่เฮ้ย มีอีก มีอีก ซอมบี้เกมนี้วิ่งเร็ว ให้มันนั่ง ให้มันนั่งแอะโอเค เฮ้ย ใครอีกเนี่ย ซอมบี้อีกแล้ว อย่าครับ อย่าครับ ให้มันรีเลือดไปก่อน อุ้ย ซอมบี้ อันตรายมาก แล้ว โอ้โห